สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทอมนะฮะนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปแรกนะฮะหลังจากที่หวยออกเมื่อวานนี้นะครับ เป็นคลิปแรกผมจะมาลงนะฮะสูตร นะฮะเน้นๆร้อยบนให้สมาชิกได้รับชมกันฮะ เดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาได้3กับ4นะครับ ผมก็วาง ชุดสรุปผมก็วางที่3กับ4ฮะแต่หลักร้อยสูตรนี้ก็มาวางจริงที่3กับ4หลักร้อยชุดสรุปแต่นะฮะชุดสรุปหลุดนะครับ นะบอกไว้ก่อนหลุดนะฮะมาเฉพาะหลักร้อยนอกนั้นก็หลุดนะครับหลุดทั้งบนทั้งล่างเลยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะครับ ก็มีสูตรนี้นะครับที่เข้าเดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับในคลิปนี้เลยฮะเดี๋ยวจะมาเทียบชนนะครับกับสูตรเด่นร้อยบนสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะอันนี้สูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่นะครับ ผมเห็นสูตรนี้นะครับ งวดที่จะถึงนี้ นะครับมันชนกันกับสูตรเก่านี้ด้วยนะฮะชนกัน ทั้งสองสูตรเลยนะครับผมก็เลยนำมาเทียบชนให้ในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสูตรร้อยบนนะครับแม่นๆนะครับ สูตรที่เข้าอีกก็มีสูตรนี้ฮะร้อยบนตัวเดียวเหมือนกันแต่นะฮะมันกระโดดลงไปที่หลักหน่วยฮะสำหรับสูตรหลักร้อยบนสูตรนี้ นะฮะมันได้เลข3มางวดที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวผมจะปรับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะปรับสูตรนี้นะเป็นเลข เด่นวิ่งบนก็แล้วกันนะครับเพราะมันหลุดไปหลักหน่วยฮะสูตร มัน มาที่เลข3หลักร้อยแต่มันลงไปที่หลักหน่วยบนนะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำสูตรหลักร้อยนะฮะสองสูตรนี้ให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนฮะสูตรเก่าสูตรใหม่เทียบชมกันนะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ <coughs> เอาอันนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยนะครับ ต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมา <coughs> ทำสูตรนะ มาดูหลักร้อยสูตรใหม่กันก่อนนะครับสูตรนี้นะครับ ลงให้งวดแรกนะสูตรนี้นะอ่ะ มาดูว่างวดแรกนะสูตรหลักร้อย2ตัวมา1ตัวนะครับสูตรได้8กับ9ครับผลออก903นะครับก็9ฮะ มาที่หลัก ร้อย บนนะมาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2นะฮะสูตรหลักร้อยบนนะ2ตัวมา1ตัวได้1กับ2ผลออก2 7 2 7 2ร้อยบนก็มาที่เลข2ครับ ถูกงวดที่2เอางวดที่3ฮะสูตรร้อยบน2ตัวมา1ตัวได้8กับ9ผลออก8 7 2ครับ8ครับมาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่3นะถูกงวดที่3ถ้าใครชอบอันนี้เดี๋ยวผมเขียนตัวนี้ให้ก่อนนะอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้นะ สูตรใหม่ ครับ งวดที่4นะครับงวดที่4สูตรเด่นร้อยบนนะ2ตัวมา1ตัวได้6กับ7ครับดอก605ครับก็6ฮะ มาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่4นะครับ งวดที่5นะครับงวดที่5สูตรเด่นนะฮะหลักร้อยบนนะฮะ2ตัวมา1ตัวนะครับได้เลข4กับเลข5นะครับผลออก530นะครับ530ก็เลข5ฮะ มาที่หลักร้อยบนครับ ถูกงวดที่5นะครับถูกงวดที่5งวดต่อมานะครับงวดที่6ก็คืองวดเมื่อวานนี้นะครับสูตรเด่นร้อยบน2ตัวมา1ตัวนะฮะได้4กับ5นะครับผลออก4 5 3 4นะครับมาที่หลักร้อยบนนะ4มาที่หลักร้อยบน แถมมาที่หลัก10ด้วยนะฮะก็เอาเฉพาะหลักร้อยครับ ถูกนะ ไปดูฮะงวดนี้นะครับได้เลขตัวไหนอันนี้แถมหลัก10ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะฮะสมาชิกนะ นี่ฮะสูตรแคปไว้เลยนะฮะ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่งลง สูตรใหม่เพิ่งลงนะ สูตรนี้ มาดูว่าวิธีทำนำหลักร้อยบน1ครั้ง ครับบวก <coughs> ร้อยบน1ครั้งบวก10บน1ครั้ง บวก100 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข6คงที่ นะครับ เอาบวกกันดูฮะ4บวก5 4บวก5ลงท้ายเลข9ครับ 9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก8 1บวก8ลงท้ายเลข9 9บวก6คงที่นะครับลงท้ายเลข5ฮะตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มเป็น1ก็จะได้เลข6อ่ะหลักร้อยบนนะสูตรใหม่ได้5กับ6อ่ะแคปสูตรไว้ฮะ นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็แคปสูตรไว้ใครไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะครับ ได้5กับ6อ่ะ สูตรนี้5กับ6นะครับงวดนี้ งวดประจำวันที่นะ 16/8/66 อ่ะรอลุ้นกันนะครับสมาชิกนะ อันนี้สูตรแรกในคลิปนี้เอามาดูสูตรที่2สูตรให้ สูตร <coughs> นะครับอ่ะ มาดูสูตรนี้นะครับสูตรเก่านะครับต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตร เน้นๆร้อยบนนะครับ2ตัวมัน1ตัวนะฮะก็ผมใช้จริงต่อจากงวดที่แล้วนะครับสำหรับสูตรเน้นร้อยบนนะฮะได้3กับ4นะครับแต่ก็บอกไปแล้วว่านะฮะหลักสูตรนี้ก็เข้านะแต่ หลักร้อยบนผมวางชุดสรุป วางที่3กับ4นะแต่หลัก10กับหลักหน่วยนั้นหลุดนะครับสมาชิกนะก็หมายความว่าชุดสรุปผมนะทั้งบนทั้งล่างหลุดนะฮะแต่หลักร้อยสูตรนี้ก็มานะครับเป็นสูตรเก่านะครับสมาชิกนะอ่ะใครชอบสูตรเก่าหลักร้อย2ตัวมา1ตัวต่อจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้3กับ4นี่แหละฮะ สูตรได้3กับ4งวดที่ผ่านมานะครับ ผลออก อะไร4นะครับ5 3อ่ะผลออก4 5 3ครับ4 5 3อ่ะมาทั้ง2ตัวเลยฮะแต่ เป็นสูตรหลักร้อยนะฮะ เลข4นะฮะมาที่หลักร้อยนะเลข3นะเลข3นี่มาที่หลักหน่วยครับก็แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับสมาชิกนะ ผลปล่อยได้ครับ อันนี้จะเป็นสูตรเก่าเด้อพี่น้องเลยสูตรที่มันเข้านะแต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าชุดสรุปมันหลุดนะชุดสรุปมันหลุดนะครับไม่มีแก้ไขตัวเลขสูตรไหนที่มันเข้าผมก็นำมาต่อยอดให้ แถมมาที่หลักหน่วยด้วย ครับก็อ่ะ ลงจริงให้งวดแรกงวดที่ผ่านมานะครับงวดเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นข้อเข้ามาตามนี้เลยนะ อ่ะ งวดที่จะถึงนี้ นะครับหลักร้อยบนมา2ตัวมา1ตัวได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูกันฮะอันนี้ของสูตรงวดที่ผ่านมา อันนี้ของงวดนี้นะฮะวิธีทำฮะนำหลัก <coughs> มือ1ครั้งบวก103ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง นะครับ โทษทีนะสมาชิกนะ เอาใหม่เอาใหม่ พูดเร็วเกิน นำหลัก หมื่นหนึ่งครั้ง มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข1คงที่นะครับก็จะได้หลักร้อย2ตัวมา1ตัวสูตรเก่านะครับ <coughs> อ่ะบวกกันดูฮะ6บวก8 6บวก8เฮ้ยไม่ใช่โทษทีฮะ6บวก2ลงท้ายเลข8อะไรเบอร์แล้วนะ ครับ6บวก8 6บวก2ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4นะ4บวก0ก็ลงท้ายเลข4นะครับ4บวก1นะครับก็4บวก1ก็เท่ากับ5ฮะตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มเป็น1ก็จะได้เลข6อ่ะสมาชิกอ่ะ โอ้โทษทีโดนขากล้อง บวก1งวดนี้ได้5กับ5กับ6อ่ะมันชนกันที่ผมบอกเกินไว้นะฮะ2สูตรชนกันสูตรเก่ากับสูตรใหม่อ่ะแคปสูตรเก่าไว้อันนี้เป็นสูตรเก่าเดินต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะครับสมาชิกนะ สมาชิกก็ เขียนแน่นอนนะครับ เห็นแน่นอนนะสมาชิกนะสำหรับใครที่ติดตาม ช่องแอดทร นะครับนักคำนวณอยู่นะครับ แคปสูตรไว้ฮะแคปสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อยไปเติมฮะ <coughs> สูตรเก่าไฮไลท์นะครับในคลิปนี้ก็คือ5กับ6ฮะ จะมาสักตัวไหม5กับ6นะฮะ งวด ประจำวันที่ลงจริงให้งวดที่2ฮะงวดนี้งวดประจำวันที่ นะครับ16ทับ8ทับ66รอลุ้นก็แล้วกันนะฮะ ทีนี้อันนี้สูตรเก่านะต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรเก่านี่มาเทียบชนกับสูตรใหม่นี่ ชนกัน นะฮะที่2ตัวเลยนะฮะงวดนี้ นะนี่ชนกันที่2ตัว ก็คือชนกันที่เลข5กับเลข6เลยสมาชิกชอบ เลขตัวไหนก็พิจารณาเอา ถ้าเป็นผมชอบเลข6นะฮะ น่าจะเป็นเลขคู่นะที่ผมชอบ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้หลักร้อยบนนะเทียบชนกัน2สูตรนะสมาชิกนะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมก็จะนำสูตรนี้นะอันนี้เป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียว เลข3เดี๋ยวผมจะมาปรับเป็นนะครับ3มันมาที่หลักหน่วยเดี๋ยวผมจะมาปรับเป็นวิ่งบนก็แล้วกันสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ